ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาวทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ นำสมเด็จนะครับ มาลงให้รับชมกันนะครับ ดูเพื่อการศึกษานะครับ หรือเพื่อการบันเทิงนะครับ นี่ก็ เพิ่งได้มานะครับ ก็มี ความเก่าให้เห็นอยู่นะครับ แสงไม่พอต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงให้ดู ให้ชมกันอีกรอบนะครับสำหรับ <coughs> วันนี้ก็ลง ดูกันคร่าวๆไปก่อนนะครับ อาจจะไม่ชัดนะครับ เนื่องจากแสงไม่เพียงพอนะครับ <coughs> เสียงวันนี้ก็หายไปนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่า มันไม่ค่อยสบายนะครับ มีอาการไข้เล็กน้อยนะครับ ก็ ทำท่าจะเป็นหวัดแล้วครับ ปอดไม่ค่อยดี <laughs> ไม่ได้มันไม่ห่มผ้าครับไม่ใช่โควิดนะครับ กินยาไป ก็โอเคแล้วนะครับ แต่ยังมีไข้อยู่เล็กน้อยนะครับ <coughs> อย่าไปพูดถึงเลยครับกับโควิด-19 นะครับ สงครามเชื้อโรคนะครับ <laughs> มันปล่อยเชื้อโรคมาเล่นงานพวกเราแล้วนะครับ ไม่โทษใครนะครับ โทษไอ้ประเทศที่มันสร้างขึ้นมาแหละครับ ไม่มีอะไรครับ รู้มาก็พูดไปครับ รู้มาจากไหน เขาว่ามาครับ <laughs> ก็ว่าไปนะครับ ก็จะมีประเทศมหาอำนาจนะครับ สร้าง ขึ้นมานะครับ สร้างได้นะครับ ก็ ผมก็รู้คร่าวๆมาแต่สมัยผมเป็นทหารนะครับ สมัยช่วงปี34 35 36นะครับ ช่วงนั้นมาจันทบุรีนะครับ ชายแดนนะครับ มาบ้านแฟนนะครับ ก็ไปรู้จักเพื่อนเป็นชาวเขมรนะครับ ก็คุยกันนะครับ ภาษาไทยนะครับ เพราะว่า ต่อไปนี้นะครับ ประเทศมหาอำนาจจะสร้างเชื้อโรคนะครับ ทำสงครามเชื้อโรค นะครับ ก็บอกว่าปืนของประเทศนั้นนะครับ ยิง ไม่ต้องยิงให้ตายครับ แค่ยิง ให้ รู้ว่าโดนนะครับ เป็นแผลนะครับ กลับไปรักษาก็ติดเชื้อกันไปนะครับ ปล่อยเชื้อลามปามไปใหญ่แล้ว ก็พูดไปงั้นนะครับ ต่อไปนี้ไม่ต้องมายิงกัน ไม่ต้องมาเปิดศึกยิงกันถล่มกันแบบนี้นะครับ ใช้เชื้อโรคครับ มาเป็นอาวุธนะครับ ไม่รู้จริงไม่จริงนะครับแต่อาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะประเทศมหาอำนาจมันชอบ ทำอะไรแผลงๆนะครับ สร้างมาแล้วนะครับ บอกว่าโลกจะแตกโลกจะแตกก็จะเป็นลักษณะนี้ครับคนก็ตายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ประเทศมหาอำนาจมันทำได้นะครับ มันลองครับมันลอง เอามาลองกับ ประชาชนไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะครับ ถ้าผมเสกได้ผมเสกให้ประเทศมันล่มจมเลย <laughs> ให้มันหายไปจากโลกไปเลยนะครับ <laughs> พูดไปเรื่อยเปื่อยนะครับความโมโหของคนเรานะครับ คนเรานะครับบางคนรู้นะครับแต่ทำอะไรก็ไม่ได้นะครับ ก็เป็นไปอย่างนั้นนะครับ โลกมนุษย์เราครับ นี่ฟังข่าวมานะครับว่า มาฝึกนะครับ ฝึกทหารนะครับแต่ทหารในกลุ่มนั้นนะครับติดเชื้อมานะครับ ก็มาปล่อยในประเทศจีนนะครับจริงๆแล้วประเทศจีนไม่ได้เป็นคนสร้างขึ้นมานะครับไม่ได้ เกิดจากประเทศจีนนะครับเกิดจาก ชาติมหาอำนาจนะครับ มาฝึกร่วมกันนะครับก็ จะเป็นจริงตามนั้นหรือเปล่าไม่ทราบได้นะครับแต่ไม่เชื่อผมนะครับ ผมก็พูดไปเรื่อยเปื่อยไปงั้นแหละครับ ถามผมว่ารู้มาจากไหน เขาว่ามาอีกแล้วครับ มันก็ว่าไปนะครับ <laughs> ลามปามไปทั่วโลกแล้วครับตอนนี้ ไม่รู้อะไรกันนักกันหนานะครับเดี๋ยวเครื่องบินหายลึกลับมั่งอะไรมั่งนะครับ เกิดมาจากไหนครับ เดี๋ยวเชื้อโรคมั่งอะไรบ้างอ๋อครับ บอกตรงๆครับมีนะครับประเทศมหาอำนาจสร้างขึ้นมานะครับเชื้อโรคนะครับ มีจริงๆนะครับไม่ใช่โกหกนะครับ ให้ระวังกันไว้นะครับไปไหนมาไหนต้องเซฟตัวเองนะครับ <coughs> วันนี้ไปไหนมาไหน <coughs> มีแต่พิษร้ายนะครับ รอบตัวไปหมด พึงสังวรไว้นะครับชีวิตเรานะครับเราก็รักนะครับ อยู่ตามป่าตามเขาดีกว่านะครับบ้านนาบ้านดอนนะครับ ไม่ต้องพบปะ คนต่างชาตินะครับ สถานที่ท่องเที่ยวนี่อันตรายเลยนะครับสำหรับ เชื้อโรคนี้นะครับ แต่ถ้าร่างกายเราแข็งแรงนะครับก็ ไม่ได้ มีอะไรมากมายแล้วครับ แต่พอภูมิต้านทานใครน้อยครับ ก็จะโดน เล่นงานนะครับ ก็ เรื่อยเปื่อยนะครับพูดเรื่อยเปื่อยนะครับ ภูเก็ตปิดจังหวัดแล้วนะครับ1 เดือนนะครับ จะเข้าออกได้ก็เฉพาะพวก รถที่ส่ง อาหารนะครับส่งอาหารส่งเอกสารนะครับ พัสดุต่างๆนะครับ การขนส่งนะครับก็อาจจะผ่านได้นะครับสำหรับ ต้องตรวจอย่างดีนะครับสำหรับผู้คนที่จะผ่านเข้าออกนะ มันก็มีกฎเขาอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครจะออกไปนะครับภายใน1 เดือนนี้ไม่กลับเข้ามาเลยนี่โอเคก็ให้ไปนะครับแต่อย่ากลับมาอีกนะครับให้พ้น1 เดือนไปได้ให้ไปก่อนนะครับถึงจะกลับเข้ามาได้นะครับ ก่อนที่จะเข้ามาเหมือนกันนะครับถ้าจะเข้ามาแล้วก็คือจะต้องไม่ออกนะครับต้องรอให้ ครบ1 เดือนก่อนนะครับถึงจะออกได้นะครับ สำหรับคนแถว ด่านนะครับก็สามารถที่จะเข้าออกได้เนื่องจาก ว่าต้องให้ผู้ใหญ่รับรองนะครับตรวจ ไข้ตรวจโรคนะครับถ้าไม่มีไข้ไม่มีโรคก็สามารถที่จะผ่านได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ให้ผ่านเด็ดขาดนะครับไม่ใช่นะครับ รับคนทำมาหากินนะครับมันก็ต้อง มีผ่อนผันกันบ้างนะครับ ตรวจเจอเป็นไข้หรือว่ามี เชื้อนะครับเขาก็ต้องให้ไป รักษาตัวและกักตัวนะครับ เพราะ โรคจะได้ไม่ต้องลามนะครับ ก็รู้สึกว่ามันจะมีไม่กี่จังหวัดหรอกครับเรื่องแบบนี้นะครับส่วนมากก็จะไปกับนักท่องเที่ยวนะครับ หรือคนที่ไปต่างประเทศมานะครับรับเชื้อมานะครับ ก็เพิ่ง ระวังกันไว้ด้วยนะครับ ใครที่สงสัยนะครับกลัวนะครับก็ไปตรวจซะนะครับก็จะได้ทำการรักษานะครับมียานะครับ มาให้รักษานะครับ ไม่ใช่ว่าจะตายปุ๊บปั๊บหรอกนะครับ <laughs> อย่าไปกลัวถึงขนาดนั้นนะครับ อยู่กันมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับ เชื้อโรคนี้มันมีมานานแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งมีนะครับ มีมานานแล้วนะครับ ทำไมผมรู้ครับก็ผมก็เคยได้ยินมาครับช่วงเมื่อ 20-30 ปีที่ผ่านมานะครับตอนนั้นก็ เขาบอกครับ จะมีประเทศหนึ่งนะครับสร้างเชื้อโรคนะครับทำสงครามเชื้อโรคนะครับ ก็ได้ยินมาแบบ ก็ในกลุ่มวง เล่านะครับเพื่อนฝูงนะครับ พูดมานะครับก็ไม่ได้เชื่อหรอกครับ แต่ที่เชื่อก็คือว่าปืนเขานะครับยิงแล้วแผลจะรักษาไม่หายนะครับ ตรงนั้นนะครับดังๆมากเลยครับปืนเขา กระสุนของเขานะครับ ยิงโดนแล้วจะรักษาไม่หายครับแผลจะรักษาไม่หายนะครับตรงนั้นก็ มันจริงนะผมนึกย้อนหลังไปนะครับนึกถึงตอนนั้นนะครับ มันจะเป็นเชื้อโรคลักษณะนี้นะครับ แต่อันนี้มันก็จะมาในลักษณะ โรคซาโรคหวัดใหญ่โรคหวัด ไข้หวัดนกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยมันปล่อยมาทีละนิดทีละนิดนะครับ <laughs> ครับโม้มากเลยครับ ก็ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับเข้ามาชมแล้วนะครับก็กดติดตามให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์มานะครับติชมได้นะครับ ลงพระให้ชมกันนะครับไม่ใช่ มันนี่ก็จะแท้หรือไม่แท้นะครับไปอีกเรื่องนึงนะครับถ้าแท้เดี๋ยวเซียนเขาเห็นแล้วเขาทักมาเองนะครับ แต่ถ้าไม่แท้เขาก็ไม่ทักมานะครับ แต่ถ้าใครสนใจก็ยินดีแบ่งปันนะครับถ้าเข้าตานะครับองค์ไหนเข้าตาก็ทักมานะครับ ก็คุยกันนะครับ ทำลง YouTube นะครับเพื่อ สร้างรายได้นะครับ ยังไม่ถึงเกณฑ์เลยนะครับยังอีก โอ้อีกยาวไกลครับ ก็จะได้โฆษณานะครับ เพราะว่า คนติดตามยังไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เกณฑ์ของเขาเลยนะครับ คนติดตามขั้นต่ำก็ต้องเป็นพันนะครับ หลายเรื่องนะครับก็จะได้โฆษณานี้ ถ้ามีโฆษณาเข้ามาก็ ก็ยังชั่วนะครับนี่ก็ทำมาหลายเดือนแล้วนะครับยัง ไปไม่ถึงไหนเลยนะครับ เพื่อนๆไม่ช่วยกดติดตามให้นะครับไม่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ มันก็อยู่อย่างนี้นะครับ <laughs> ไม่ไปไหนนะครับ ครับสำหรับ เพื่อนท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อันไหนที่พูดไปแล้วไม่เข้าหูก็อย่าไปฟังมันนะครับเข้าหูขวาหูซ้ายทะลุหูขวาไปเลยนะครับ พูด เรื่อยเปื่อยไปนะครับตามภาษา นะครับ พูดได้ง่ายว่าเครียดนะครับ <laughs> เครียดไปกับ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ โรคโควิดนะครับ 19 มันทำให้เราทำอะไรไม่สะดวกนะครับ ไปไหนมาไหนไม่คล่องนะครับ ต้องระวัง พบปะเพื่อนฝูงก็ไม่ได้นะครับ ต่างคนต่างอยู่ครับช่วงนี้นะครับ ก็ กลายเป็นสังคมรังเกียจไปแล้วนะครับสำหรับโรคนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องทิ้งท้ายไปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ